พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงรับประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาล พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตทรงรับนายฟรังก์วอลเตอร์สไตน์ไมเออร์ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและนางเอลเคอร์บูเดนเดนเบอร์เบนเดอร์ภริยาในโอกาสเดินทางมาเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในโอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระการันถมตะทองลายดอกพุตานใบเทศและตลับถมตะทองลายดอกพุตานใบเทศประดับเพชรแก่ประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและภริยา และประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายภาพพิมพ์นูนต่ำภาพรัฐสภาสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีและจากการพอร์สเลนลวดลายต้นหญ้าและนกไอบิสสีน้ำเงินแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี นายฟรังก์วอลเตอร์สไตน์ไมเออร์ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีตั้งแต่พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ในอดีตเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศและรองนายกรัฐมนตรีแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีอีกด้วย ประเทศไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันมายาวนานนับตั้งแต่ราชอาณาจักรสยามกับอาณาจักรปรัสเซียหรือสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีในปัจจุบันได้สถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า โดยทั้งสองฝ่ายมีความสัมพันธ์ทั้งในระดับพระราชวงศ์รัฐบาลและประชาชนที่แน่นแฟ้นความร่วมมือระหว่างประเทศไทยกับสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนีครอบคลุมในทุกสาขา นอกจากการเป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ทางเศรษฐกิจที่สำคัญของประเทศไทยแล้วยังมีความร่วมมือด้านการศึกษาสิ่งแวดล้อมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมซึ่งถือเป็นเสาหลักที่สำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับเยอรมนี จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้รองศาสตราจารย์จุรีวิจิตรวาทการนายกสภาสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์นำคณะผู้บริหารสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท ทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายปริญญานิติศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว